I like to be educated, but I'm so frustrated.
สวัสดีค่ะ อันทีน่าเองนะคะ นีน่าจาก NinaBeautyWorld ค่ะ เราจะมารีวิว Reina Bag นะคะ อีกหนึ่งคอลเลกชันซึ่งคอลเลกชันนี้เนี่ยเป็น Small Leather Goods นะคะ นั่นก็คือเครื่องหนังชิ้นเล็กนะคะ ถือว่าเป็นชิ้นเล็กที่สุดของแบรนด์นะคะ ตัวจิ๋วนะคะ แล้วก็เพิ่งจะเปิดตัวคอลเลกชันเมื่อปลายปีที่แล้วนะคะ อันนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งอันที่หลายๆคนถามหากันนะคะ นั่นก็คือ Card Holder นะคะ ก็จะเป็นกระเป๋าใส่บัตรนะคะ ซึ่งนีน่าออกแบบมาแล้วก็ภูมิใจนำเสนอมากในวันนี้นะคะ ก็ให้ดูคร่าวๆก่อนนะ มีทั้งหมด 5 สีนะคะ แล้วก็ทั้ง 5 สีก็คือหนังแท้ หนังวัว Full-Grained ทั้งหมดนะคะ แล้วก็มีกิมมิคเล็กๆ น้อยๆนะคะ ถ้าใครสนใจ card holder นะคะ หาที่ใส่การ์ดอยู่ แล้วก็ราคาถือว่าย่อมเยาวที่สุดของแบรนด์เรน่านะคะ ก็เดี๋ยววันนี้มาดูรีวิวตัวนี้ได้เลยค่ะสำหรับคอลเลกชัน card holder อันนี้นะคะนีน่าตั้งชื่อว่า Playgirl Card Holder นะคะ อยากให้มีความน่ารักสดใสมากขึ้นนะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเป็นเครื่องหนังชิ้นเล็กที่สุดของแบรนด์ของเรานะคะ ถือว่าเป็นน้องเล็กที่สุดนะคะ ความพิเศษของการดีไซน์ออกแบบของ card holder อันนี้เนี่ยมีความพิเศษมากๆจริงๆ เป็นครั้งแรกของแบรนด์นะคะ ที่นีน่าใช้ลาย monogram ของเรน่านะคะ นั่นก็คือตัวโลโก้วงกลมของเรานั่นแหละ แล้วนีน่าก็ใช้เทคนิคนะคะ การปั๊มจม ซึ่งการปั๊มจมนี้เนี่ยปกติเราจะไม่เคยทำนะ เราจะมีปั๊มนูนตรงโพคาฮอนทัสใช่ไหมคะ แต่อันนี้เป็นการปั๊มจมลงไป แล้วก็ปั๊มจมลงไปเป็นลาย monogram อย่างที่นีน่าบอกนะคะ เหมือนเป็นลวดลายของแบรนด์ของเราเลยนะคะ ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังของ card holder นะคะ ซึ่งการปั๊มเนี่ยเป็นการปั๊มความร้อนนะคะ ลงในหนังวัวแท้นะคะ ซึ่งหนังวัวแท้ที่นีน่าใช้ในรุ่นนี้เนี่ยจะเป็นหนังเรียบ เพราะฉะนั้นเวลาปั๊มลงไปปุ๊บเนี่ยจะเห็นลายที่ชัดเจนแล้วก็สวยงามนั่นเองนะคะ แล้วก็ในแต่ละ card holder แต่ละชิ้นเนี่ยนีน่าก็จะเลือก mix and match นะคะ เป็นสี two tone 2 สีด้วยกัน ซึ่งแต่ละอันเนี่ยก็จะมีความพิเศษ แล้วก็มีชื่อพิเศษพิเศษแตกต่างกันออกไปนะคะ เรามาดูกันที่สีแรกก่อนเลยนะคะ สีนี้นะคะเป็นสีน้ำตาล Mocha นะคะ ซึ่งสีพื้นหลักเนี่ยจะเป็นสีน้ำตาลเนาะเป็นเหมือนกาแฟ Mocha เลยนะคะ แต่ว่าสีที่นี้เลือกมาตัดนะคะ จะเป็นสีครีมอ่อนๆแบบนี้นะคะ ก็เหมือนกาแฟใส่นมนะ สีนี้เป็นสีที่จะบอกว่าขายดีที่สุดเลยก็ว่าได้นะคะ ตอนที่เราไปทำ Pop Up Shop ที่ Central World ปีที่แล้วนะคะ ใครที่ถูกโฉลกกับสีน้ำตาลในปีนี้นะคะ ก็อย่าลืมนะคะ card holder สี Mocha อันนี้นั่นเองค่ะ ต่อไปสีที่ 2 นะคะ สีนี้เป็นสีที่นีน่าชอบมากๆ เป็นสีแรกที่นีน่าเลือกออกมานะคะนีน่าตั้งชื่อสีนี้นะคะว่า Seashell นะคะ นั่นก็คือเปลือกหอยนั่นเอง เป็นสีงาช้างแหละ เป็นขาวแบบนวลๆนะคะ ตัดกับสีส้มมัสตาร์ดอ่อนๆแบบนี้นะคะ ก็สวยงามมาก เป็นความตัดกันนะคะ แล้วก็ดูละมุน ดูมีความแบบหวานๆนิดนึง มีความเป็นผู้ดีนิดนึงนะคะ อันนี้ก็สวยมากๆสำหรับสี Seashell ค่ะ ต่อไปสีที่ 3 ที่เป็นสีอ่อนนะคะ สีนี้นะคะชื่อ Macaron นะคะ เป็นสีที่ตัดกันระหว่างสีชมพูอ่อนๆ เป็นชมพูสวยมากนะเนี่ย เป็นชมพูอ่อนตุ่นๆนิดนึง มีความนัวๆแล้วก็ตัดกับสีฟ้าพาสเทลนะคะ สีนี้คนก็ชอบมาก เพราะว่ามันมีความแบบขี้เล่นมีความแบบเด็กๆ มีความน่ารักสดใสนะคะสำหรับสี Macaron ค่ะ แล้วก็อีก 2 สีนะคะ จะเป็นสีเข้มนะคะ เหมาะสำหรับคุณผู้หญิงก็ได้ คุณผู้ชายก็มาซื้อเยอะมากนะคะ ชื่อว่าสี Midnight นะคะ อันนี้เนี่ยจะเป็นพื้นสีดำนะคะดำสนิทตัดกับสีส้ม ซึ่งนีน่ารู้สึกว่ามันมีความตัดกันที่ลงตัว มันดูไม่น่าเบื่อจนเกินไป มันดูไม่ดำจนแบบโอ้ยมันแบบ classy จนน่าเบื่อ แต่ว่าพอเราเอาส้มมาตัดแล้วอ่ะมันก็จะมีความแบบกระโดด มีความแบบสดใสมากขึ้น ดูมีอะไรมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะสำหรับสี Midnight แล้วก็สุดท้ายนะคะ อันนี้ก็เป็นคู่สีที่นีน่าชอบมากนะคะ ชื่อว่าสี Ocean นะคะ เป็นสีน้ำเงินเข้มตัดกับสีเหลืองเลมอนค่ะ อันนี้ก็มีความเป็น masculine ก็ได้ feminine ก็ได้นะคะ แต่ว่าดูลึกลับแล้วก็เป็นคู่สีที่สำหรับเนี่ยนะเนี่ยว่าหายากมากไม่ค่อยเห็น เวลาใช้ก็จะแบบค่อนข้าง unique นั่นเองค่ะสำหรับ Function นะคะ จริงๆก็เป็น Function card holder ทั่วไปเลยนะคะ นี่นะก็มีช่องไว้สำหรับใส่การ์ดนะคะ ทั้งหมด 2 ฝั่งนะคะ ฝั่งหนึ่งเนี่ยสามารถใส่การ์ดเป็นช่องเนี่ยทั้งหมด 3 ช่อง รวมกันก็จะเป็น 6 ช่อง แต่ความพิเศษก็คือช่องของเรานะคะ จะมีความเขาเรียกอะไรมีความยืดหยุ่นอ่ะเพราะฉะนั้นมันจะใส่ได้มากกว่าช่องละ 1 ใบ เดี๋ยวนี้นะใส่ให้ดูก่อนนะคะ อันนี้ก็คือใส่ช่องละใบนะคะ ให้ดูเลย 6 ช่อง หน้าหลังนะคะ แบบนี้อันนี้ 3 ใบข้างหน้านะคะ แล้วก็โอเคค่ะนี่นะคะ ก็เป็นการใส่การ์ดแล้วนะคะ ทั้งหมด 6 การ์ดด้วยกันนะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยที่มันยังพอเหลือได้อยู่นะคะ สามารถใส่เพิ่มได้คือสามารถ double ได้นี่ใส่ซ้อนกันได้อยู่นะคะ แล้วก็ตรงกลางยังมีช่องเล็กๆข้างในนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยสามารถใส่ธนบัตรก็ได้ แต่ว่าธนบัตรนะคะ จะต้องพับครึ่งนะคะ เพราะว่าน้องเนี่ยไซส์ค่อนข้างเล็กเป็น card holder ทั่วไปนะคะ ก็ถ้าเป็นแบงค์พันก็ใส่ตรงกลางได้เลยพับครึ่งนะคะ แล้วก็ใส่ได้พอดีเลยค่ะ แบบนี้ basically คือสามารถใส่ธนบัตรได้ปกติตรงกลางนะคะ แล้วก็ใส่การ์ดได้ 6 ใบแบบหลวมๆสบายๆ หรือถ้าใครอยาก double ก็อาจจะ double ได้สักใบอีก 2 ใบนั่นเองนะคะ แล้วก็เนี่ย สามารถแบบใช้งานได้สวยงามแล้วก็ practical มากนะคะ สามารถใส่ card holder อันนี้ลงไปในกระเป๋าสะพายของเรานะคะ หรือว่ากระเป๋าทั่วไปที่เราใช้ได้ หรือคุณผู้ชายก็สามารถใส่เข้าไปใน pocket กระเป๋ากางเกงได้แบบง่ายๆเลยนะคะ อันนี้แบบ practical มากจริงๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็น Function นะคะของ card holder ของ Reina Bag ค่ะ ซึ่งใส่ได้จุกๆแบบนี้เลยค่ะ น้องๆ หรือว่าแฟนของ Reina Bag คนไหนที่ยังไม่เคยมีกระเป๋า Reina Bag เลยเก็บเงินเก็บ budget อยู่นะคะ อยากเริ่มต้นด้วยใบที่ราคาย่อมเยาที่สุดของเรานะคะ ก็ต้องจัดมาที่ Playgirl Card Holder ได้เลยนะคะ ก็สามารถซื้อได้นะคะที่ Line Shop นะคะ เดี๋ยวนี้นะมีลิงก์อยู่ตรง description box ให้ดูนะคะ หรือสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Line Chat นะคะ สามารถดูรูปหรือติดตามหรือว่าพูดคุยกันได้นะคะทั้งทาง IG Facebook ของเราเว็บไซต์เราก็มีนะคะ หรือว่าทาง Shopee Lazada นะคะ ต้องย้ำว่าเป็น Shopee Mall กับ LazMall เท่านั้นนะคะ ที่เป็นของแท้ของ Reina Bag จริง ๆ นะคะ โอเค วันนี้ไปก่อนนะคะ หวังว่าจะชอบนะคะสำหรับ card holder ตัวแรกของ Reina Bag ของเรานะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย